จุดเริ่มต้นของการพัฒนาเครื่องนะครับบังเอิญว่าบริษัทฮะเป็นผู้ผลิตเครื่องผลิตก๊าซไฮโดรเจนจากน้ำเนี่ยเป็นระยะเวลามากกว่า สิบห้า ปีนะครับผมแล้วเราก็ เอาไฮโดรเจนไปใช้กับอุตสาหกรรมจิวเวลรี่อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องของตัว พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผม ดังนั้น เราก็เลยมาคิดว่าเราจะมีส่วนช่วยในการ ช่วยสังคมอย่างไรนะครับเราก็เลยไปศึกษาวิธีการว่าจะสามารถทำความสะอาดห้องเครื่องได้ด้วยก๊าซไฮโดรเจนบริสุทธิ์ได้หรือเปล่านะครับเราก็ไปพบ paper ว่ามันมีการใช้ก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยในการทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับผมมันมีหลักการ ของการทำความสะอาดก็คือเหมือนกับในห้องเผาไหม้นะครับตัวไฮโดรเจนเนี่ยสามารถที่จะไปทำความสะอาดโดย สาม T T ที่หนึ่งนะครับคือคือ T turbulence นะฮะก็เอาไฮโดรเจนเข้าไปในห้องเครื่องและสามารถทำการเผาไหม้ได้นะครับผมให้เกิดอากาศ และออกซิเจนไฮโดรเจนเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในห้องเครื่องนะครับ T ที่สองคือตัว temperature ตัวไฮโดรเจนเนี่ยมีมี อุณหภูมิสูงกว่าก๊าซ ทั่วไปเบนซีนหรือดีเซลนะครับซึ่งพออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเขาจะสามารถทำความสะอาดห้องเครื่องได้โดยเอาพวกเขม่าออกมาได้นะครับและ T ที่สามคือ timing ก็คือเรื่องของเวลาซึ่งระยะเวลาในการทำประมาณสามสิบนาทีพอเรารู้แล้วมี concept ประมาณเท่านี้ใช่ไหมฮะเราก็พัฒนาเครื่องขึ้นมาที่เหมาะสมกับการใช้รถยนต์นะครับโดยเราคิดว่าเอ้เราถ้าเอาไฮโดรเจนเข้าไปในห้องเครื่องทำไงให้มันง่ายสะดวกนะครับและสามารถที่จะ วัดค่าได้ออกมานะครับโดยครั้งแรกเนี่ยเราไปขอเงินจากที่สวทชนะครับแล้วก็สมาคมเครื่องจักรกลไทยในการพัฒนาเครื่องตัวต้นแบบขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นพอเราได้ทุนมาศึกษาปุ๊บเราก็ได้เครื่องต้นแบบเราก็ไปทดลองครั้งแรกกับขสมกนะฮะเพราะขสมกเป็นจำเลยสังคมตอนที่เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะว่าเป็นคนก่อมลพิษเกิดขึ้นเราก็เลยเอาเครื่องเนี่ยไปทดสอบที่ขสมกกับ รถหลายๆยี่ห้อนะฮะทั้ง Mitsubishi Daewoo Isuzu นะครับทุกยี่ห้อที่มีอยู่ในขสมกทั้งหมดก่อนที่ช่วงที่เกิดโควิดเกิดขึ้นผลการทดสอบก็ได้ผลดีนะฮะลดใช้เวลาระยะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีและลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงไปมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นของโครงการแล้วก็ปีที่แล้ว เราก็ได้รับรางวัลจาก สมาคมเครื่องจักรกลไทยกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์นวัตกรรมแห่งชาตินะฮะในการได้รางวัลที่หนึ่งสาขาพลังงานและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับผม และจนมาวันนี้เราเราก็เลยว่าเออถ้าเกิดเราสามารถ apply กับรถเมล์ได้เราน่าจะมาสามารถ apply กับรถยนต์ส่วนบุคคลได้ครับผม โดยหลักการนะฮะก็อย่างที่เรียนให้ทราบในห้องเผาไหม้ ที่ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลหรือเครื่องยนต์เบนซินนะครับพอเกิดการเผาไหม้เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์แน่นอนเครื่องยนต์ combustion engine เนี่ยฮะมันหรือเครื่องยนต์สันดาปนะฮะ ส่วนมากในการเผาไหม้ซึ่งเป็นที่เราเติมพวกกาน้ำมันเบนซินหรือดีเซลเข้าไปเป็นองค์ประกอบของไฮโดรคาร์บอนนะครับซึ่งไฮโดรเจนก็คือไฮโดรเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะพอมันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เกิดอะไรขึ้นมันก็จะไฮโดรเจนหายไปนะครับส่วนที่ยังเหลืออยู่ก็คือพวกเขม่าที่เป็นพวกคาร์บอนทั้งหลายแหล่นะฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็เหมือนกับที่เราเราเรากินพวกไขมันเข้าไปในร่างกายนะมันก็จะสะสมสะสมไปในห้องเครื่องมากขึ้น แล้วพอมัน สะสมมากขึ้นมันก็จะไปอุดตันนะครับ ดังนั้นพอ เครื่องดีเซลกับเครื่องเบนซินจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะฮะส่วนมากในเครื่องดีเซลก็จะมีเรื่องของเขม่าหรือคาร์บอนที่มากสะสมมากกว่านะครับผมก็ทำงานในลักษณะเดียวกันเมื่อมีการสะสมของพวกเขม่านะครับก็จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างไปลักษณะของดีท็อกซ์ก็คือเอาเข้าไปเพื่อทำความสะอาด ตัวห้องเครื่องนะครับผมโดยใช้หลักการอย่างที่ตะกี้เรียนให้ทราบคือใช้หลักการ สาม ที นะฮะ ทีที่หนึ่งก็คือเนื่องจากมันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ turbulence เราก็เลยต้องเอาก๊าซไฮโดรเจนเข้าไปนะครับที่สะอาดและบริสุทธิ์ไฮโดรเจนอย่างเดียวจะไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะตะกี้เราทวนกันอีกทีว่าเดิมทีเป็นไฮโดรคาร์บอนไฮโดรเจนหายไป วันนี้เราก็เติมไฮโดรเจนกลับเข้าไปใหม่นะฮะเพื่อช่วยในการเผาไหม้มีไฮโดรเจนเข้าไปก็เกิดการกวนของอากาศมากขึ้นนะครับผม T ที่สองก็คือ temperature แน่นอนการเผาไหม้ในห้องเครื่องจะมีอุณหภูมิจุดหนึ่งของทั้งดีเซลและเบนซินที่จุดจุดว่าไฟคนละจุดกัน ดังนั้น การที่เอาไฮโดรเจนเข้าไปที่มีอุณหภูมิสูงถึง สามพันสองร้อย องศาเซลเซียสเข้าไปในห้องเครื่องนะฮะโอกาสที่เขาจะไปเผาไหม้เอาพวกเขม่าที่ฝังอยู่ในห้องเครื่องเนี่ยออกมานะครับผมเหมือนเราเผาถ่านนะฮะถ้าความเราเผาถ่านมอดดีเสร็จมันก็จะกลายเป็นขี้เถ้าเพราะออกซิเจนการเผาไหม้สมบูรณ์ถ้าไม่หมดก็จะเป็นเป็นก้อนเป็นถ่านอยู่ สะสมคาร์บอนกับถ่านก็คือตัวเดียวกันมันก็จะสะสมอยู่ในห้องเครื่องนะฮะนั่นคือหลักการของ T ที่สองคือ temperature นะฮะ T ที่สามคือ timing timing ก็คือ เครื่องเบนซินเครื่องดีเซลก็สะอาด กับสกปรกต่างกันส่วนมากเครื่องดีเซลเราก็ต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดห้องเครื่องมากกว่า ห้องเครื่องของเครื่องดีเซลนะครับผม ถ้าลองล้างก็สามารถติดต่อทางบริษัทได้โดยโดยตรงนะฮะแล้วก็เราก็จะมีบริการออกไป รับล้างทำความสะอาดด้านนอกนะครับแล้วก็เราก็กำลังมองหาคนที่ จะเป็นแฟรนไชส์ร่วมกับเราก็จะมีศูนย์รถบางที่ที่มีการซื้อเครื่องเราไปแล้วก็ใช้บริการอยู่มีค่าบริการก็เครื่องรถยนต์ทั่วไปก็จะอยู่ประมาณถ้าไม่เราก็ดูความสะอาดสกปรกนะฮะเหมือนกับ ดูอาการเหมือนกับเป็นหมอนะฮะดูว่าเราเราเราเครื่องถ้าในภาษาคสมกเราเรียกเครื่องนี้ว่าเครื่องดีท็อกซ์นะฮะถ้ามีของสะสมไม่ดีในร่างกายเยอะก็อาจจะต้องรักษานานหน่อยนะฮะก็ range ราคาอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทครับผม ก็ถ้าสนใจนะครับ ทั้งจะให้เราไปบริการให้หรือว่า ให้เราแต่งตั้งแฟรนไชส์เพิ่มเติมนะฮะหรือเป็นคู่ค้าร่วมกับเรานะฮะก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทอินเตอร์โกรนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก แปด แปด ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ถึง สาม นะครับหรือที่เว็บไซต์ intergro dot co dot th นะครับก็คือ i n t e r g r o dot c o dot t h ครับผม
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ มาถึงก็เราก็ ต่อตัวขั้วของเซ็นเซอร์นะครับ เข้าไปที่ขั้วแบตเพื่อตรวจเช็คการทำงานของเครื่องยนต์ว่าทำงานอยู่หรือเปล่า ในกรณีที่สตาร์ท ไดชาร์จจะจ่ายไฟเข้ามาที่แบตทำให้โวลต์สูงขึ้นจาก สิบสอง โวลต์ก็จะกลายเป็น สิบสาม สิบสี่ โวลต์นะครับ เพื่อตรวจเช็คการทำงานของเครื่อง ถ้าเกิดว่าเครื่องดับปุ๊บตัวตัวเครื่องนี้ก็จะปิดการทำงาน เสร็จปุ๊บเราก็มา tap ตัวท่อของแก๊สไฮโดรเจนที่จะเข้าไปที่ทางท่อร่มไอดีนะฮะ แล้วก็ tap เข้าไปทางท่อร่มไอดีหาจุดจุดจ้ำจากตรงไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถเสียบเข้าไปได้ก็คือจ้ำเข้าไปได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีจุดจ้ำจริงๆ ก็คือปลดฝาหม้อกรอง แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย พอเราทำขั้นตอนสองขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องครับผม หลังจากเรา connect เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ เราก็จะมากดเซตเครื่องครับ เพื่อให้ส่งสัญญาณไปที่ตัวเครื่องปล่อยแก๊สไฮโดรเจนนะครับ หรือเครื่องไฮโดรคลีน หลังจากเรา connect ตัวส่งสัญญาณเข้ามาที่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟสัญญาณจะโชว์การทำงานว่าสัญญาณได้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว เราก็กด on เครื่องครับสองครั้ง ไฟ power จะโชว์การทำงานของเครื่อง และตัวนี้จะเป็นเวลาถอยหลังนะครับ ที่เราตั้งไว้ว่า หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าเราจะทำจริงสามารถเรา set set ค่าเวลาตัวนี้ให้เหลือ สี่สิบห้า นาทีได้ครับผมครับ เมื่อเราเซตทุกอย่างโอเคแล้ว signal link กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการวัดค่าของไฮโดรคาร์บอน ปริมาณออกซิเจน ปริมาณ ซี โอ ทู แล้วก็ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาทางท่อไอเสียก่อนนะครับผม เสร็จปุ๊บเราก็มาวัด วัดทางท่อไอเสียข้างหลังรถนะครับผม พอวัดเสร็จปุ๊บพอเราได้ค่าที่ record ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมาปล่อยแก๊สเราก็กด on ทีนึงนะครับ เครื่องก็จะทำงานปล่อยแก๊สเข้าเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเราก็รอ สี่สิบห้า นาที พอครบ สี่สิบห้า นาทีปุ๊บ เราก็มาวัดค่าขาออก แต่ว่าก่อนที่จะทำการวัดค่าเนี่ยเราต้องทำการเบิ้ลทิ้งก่อนเพราะว่าในระหว่างที่มันทำเนี่ยมันจะเอาพวกค่าเขม่าออกไปทางท่อไอเสีย เบิ้ลเพื่อให้ค่านั้นทิ้งออกไปก่อน แล้วค่อยวัดค่า ถ้าเกิดค่าได้ตามที่เราต้องการแล้ว ก็ปิด แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ก็คือก็ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนการทำงานของเครื่องไฮโดรคลีนนะครับ
นี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเรานะครับ เครื่อง Hydro Cleaning Machine นะครับ ที่สามารถทำความสะอาดห้องเครื่องอย่างง่ายๆนะฮะได้ด้วยตัวท่านเอง หรือว่า สามารถเอาไปใช้ในติดตั้งใน garage ของท่านนะฮะเพื่อทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์บริษัทเรานะครับ ศูนย์ สอง หก แปด แปด ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม นะครับ หรือ ไลน์ แอดนะครับ Intergro I N T E R G R O ขอบคุณมากนะครับ